สาม
สวัสดีค่ะพบกับรายการ บันเทิงนะคะเราจะต้องไปถามคน เราจะต้องไปถามดารานะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยวันนี้เรานัดดารา
นี่เปิดเบอร์หนึ่งให้เนี้ย เปิดอันธรรมดาให้เนี้ย
นี่ค่ะ คุณทัศนีมณีนุชค่ะเรานัดเขาไว้เพราะว่าเขาเป็นดารา เราจะถามเขาว่า คุณมีลูกหรือยังคะ
ตามแล้วดิ
ไม่มี คำตอบรับเราก็ขึ้นไปถามคนอื่นต่อเลยค่ะ
นี่เหลือยี่ตากับ กับพี่แปะเด้อ
จะถามพี่กบสินะ
ขึ้นมาบนบ้านแล้วนะคะ
ขอสัมภาษณ์ค่ะคุณเล่นคอมถึงตอนไหนคะ
อะไรนะ
คุณเล่นคอมถึงกี่โมงคะ
โอ้ย <laughs> ทุ่มแค่
เออเหรอคะฉันไม่เชื่อค่ะฉันเห็นคุณนั่นแหละค่ะ โอ้โห นอนอ่ะตั้งหกโมงเช้า
แนะนำชื่อจริงเลยค่ะ
นะคะ ชื่อจริงคุณชื่อว่าอะไรคะ
อะไรอยากถามชื่อจริงเหรอ
ค่ะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
เอา
มาไม่รู้เรื่อง
เอา พี่บ่าย เดี๋ยวจะมาถ่าย อันนี้ชั่วโมงอะไรคะใช่โมงคุยรอบบ้านใช่ไหมคะ
วันนี้ก็จบรายการแล้วนะคะ
เหลืออีกสองคนค่ะยายตากับตาแป๊ะค่ะ ไปลงไป
เหลือคนเดียวฉันไม่ถามเลยจ้ะ
อ๋อก็ได้ค่ะ ยายยายตา ถามแล้วสนุกนะคะ ก็ถามลองดูสิคะฉันเล่นกับเรามาตลอดค่ะ ไป ไปไปไป ต่อไปต่อไป ไป อุ้ย
สวัสดีค่ะคุณนักการ
อ๋อ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ใครจะ
ตอนนี้เป็นชั่วโมงอะไรของคุณล่ะคะ
ทำเมนูเด็ดค่ะ
เมนูเด็ดนี่ชื่อว่าอะไรล่ะคะ
ใส่ผักด้วยค่ะใส่ผักราดจิ้มของพี่กบค่ะ
ค่ะ
ใครจะกินคะพี่ไก่กินไหมคะ
ไม่ใช่พี่ไก่ค่ะเขาเป็นนักข่าวค่ะ
อ๋อคุณสิริพรกินหรือเปล่าคะ
และ
ดูอาหารด้วยนะคะว่ามัน
คุณมีแฟนหรือยังคะ
โอ้ ยเอาเอาไม่ออกก่อน ไม่มีค่ะมีผัวห้าคนแล้วค่ะ
จบยังคะเนี่ยรายการแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
นัทพร รายการเราจะทำ เออง่ายๆนะคะขั้นตอนทำนะคะก็คือ เอาตั้งหม้อให้เดือดนะคะแล้วก็เอาบะหมี่ลงนะคะ
อย่าพูดมากนะ
เออบะหมี่ลงแล้วก็เอาผักใส่ทีหลังแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊ส
เปิด เอาไม่ปิดแล้ว
โอ้ มันสุกแล้ว
มาดิตากล้
มันสุกแล้วก็ปิด
วันนี้รายการทั้งหมดก็จบลงไปแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะและขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย